สวัสดีครับ ผมอรรถพล สังขวาสีครับ เลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการครับ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมโรงเรียนปลาดาวนะครับ ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้ารอบ 10 ทีมยอดเยี่ยม โรงเรียนด้านนวัตกรรมนะครับ ของ World Best School Prize 2024 ซึ่งมี 80 ประเทศทั่วโลก สถานศึกษา 1,000 กว่าแห่งได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ โรงเรียนปลาดาวนั้นเป็นโรงเรียนที่มีความโดดเด่นในด้านนวัตกรรมการศึกษาดำเนินการโดยมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กพิเศษ การดำเนินการของโรงเรียนปลาดาวนั้นที่ผมกล่าวว่ามีความโดดเด่นก็มีนวัตกรรมมากมาย เช่น นวัตกรรมในด้าน Learning Box ที่ช่วยให้ผู้เรียนแก้ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ในช่วงโควิด -19 2. พื้นที่ที่จะสร้างความเป็นผู้ประกอบการ สร้างทักษะที่จำเป็นให้นักเรียนเหล่านั้นสามารถ มีรายได้มีงานทำจากการศึกษาได้ และมีความโดดเด่นในนวัตกรรมทางการศึกษาที่เช่นนะครับในเรื่องของ 3R นวัตกรรม 3R นั้นก็จะส่งเสริมการเรียนรู้ นอกจากนั้นก็ยังมี Maker Space ที่เป็นพื้นที่พิเศษด้านนวัตกรรม ในฐานะที่ดำเนินการจากการศึกษาในด้านนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ จึงอยากจะเชิญชวน โรงเรียนอื่นๆ สถานศึกษาอื่นๆ ที่มีความสนใจนะครับ มาเรียนรู้จากโรงเรียนปลาดาวในเรื่องนวัตกรรมทางการศึกษา แน่นอนครับโลกเปลี่ยนไป การจัดการศึกษาเปลี่ยนไป ผมเชื่อมั่นว่าโรงเรียนปลาดาวนั้นเป็นต้นแบบของโรงเรียนที่ส่งเสริมนวัตกรรม การเรียนรู้ให้กับการศึกษาได้อย่างดีเยี่ยมครับ ครับผมอยากเชิญชวนให้ทุกๆคนในประเทศนะครับ ร่วมโหวตและติดตามโรงเรียนปลาดาวในเดือนกันยายนนี้ และก็เป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนปลาดาว ซึ่งเป็นผู้แทนประเทศไทยในการเข้าแข่งขันในการประกวด 5 ทีมสุดท้าย โรงเรียนโดดเด่นด้านนวัตกรรมของ World Best School Prize 2024 ครั้งนี้ และเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนปลาดาวพร้อมๆกันครับ